ยาแสงทำอะไร เป้าหมายของปฏิกิริยาแสงคือเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี หมายความว่าพลังงานแสงที่คลอโรฟิลล์ดูดเข้ามา จะถูกเปลี่ยนเป็นสารพลังงานสูง ซึ่งสารพลังงานสูงเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามี ATP อย่างเดียว แต่จริงๆแล้วตั้งแต่การหายใจระดับเซลล์แล้วนะคะ การหายใจระดับเซลล์เนี่ยสารพลังงานสูงมีทั้งหมด 3 ตัว 1 คือ ATP 2 คือ NADH 3 คือ FADH2 พวกนี้ถือว่าพลังงานสูง แต่สูงไม่เท่ากัน ATP คือพลังงานที่สูงที่สุด รองลงมาคือ NADH เพราะอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างในมีพลังงานสูงกว่า FADH2 แต่เราถือว่าพวกนี้มีพลังงานเก็บอยู่ในตัว เพื่อนน่าจะไปดูคลิปอยู่ คือมันก็ผิดที่ครูนะคะ ไปไหนนะ ไปหนังสือ เอาใหม่นะคะ ปฏิกิริยาแสง light reaction เกิดที่ไหนก่อน เกิดที่ไทลาคอย ซึ่งบางทีมันก็เรียกว่าเป็นลาเมลล่านะ ครูก็เลยเรียกรวมกันเป็นลาเมลล่าไทลาคอย มันคืออะไร มันคือเยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียที่มีลักษณะยื่นเข้าไป แล้วก็มีลักษณะเป็นซ้อนเป็นเหรียญเป็นตั้ง ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่มีพื้นที่ผิวมาก เยื่อหุ้มชั้นในของไมโทคอนเดรียมีพื้นที่ผิวมาก จึงเหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่ของพวก pigment คือพวกสารสี ซึ่งสารสีหลักที่อยู่ภายในคลอโรฟิลที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์คือคลอโรฟิลแต่ครูเน้นย้ำกับเราตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าสารสีที่อยู่ภายในคลอโรพลาสต์มิได้มีเพียงคลอโรฟิลแคโรทีนอยด์ก็อยู่ในนั้น นั่นคือแคโรทีนกับแซนโทฟิลจริงๆก็มีสารสีอื่นอีก ตกลงมีสารสีหลายชนิดอยู่บนเยื่อไทลาคอย หรือบางครั้งเขาเรียกว่าลาเมลลาไทลาคอยลาเมลลาถ้ามองในภาพรวมบางทีเขาก็เรียกมันว่ากรานุ่มกรานานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าปฏิกิริยา light reaction เกิดที่กรานาใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ ปฏิกิริยา light reaction เกิดที่กรานุ่มใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ ปฏิกิริยา light reaction เกิดที่ไทลาคอยใช่ไหมคำตอบคือใช่ เกิดที่ลาเมลลาไทลาคอยใช่ไหมใช่ เราจะรู้สึกเหมือนมันเกิดหลายที่แต่มันเกิดที่เดียว แต่อีนี่มันเรียกหลายชื่อเท่านั้นเอง เพราะในแง่ของการทบทวนเรื่อง organelles คือทบทวนให้รู้ว่ามันเรียกชื่ออะไรได้บ้างนะคะนั่นคือความจุกจิก ต่อไปเป้าหมายหลักที่ครูบอกคือเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี เพราะฉะนั้นอย่างน้อยหนูต้องรู้ว่าสารที่สร้างมาได้ใน light reaction คือ NADPH นะ มีตัว P ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีตัว P เนี่ยจะอยู่ในไมโทคอนเดรีย แต่พอมีตัว P จะอยู่ในคลอโรพลาสต์ก็จำว่า P คือ photosynthesis ก็ได้ ต่อไป ATP คือสารพลังงานสูง ดังนั้นพูดอีกรอบว่าออร์แกเนลที่สามารถสร้าง ATP ได้มี2ออร์แกเนลคือไมโทคอนเดรียที่สร้าง ATP เป็นหลัก ไม่ได้ต้องการสร้างอย่างอื่น ในขณะที่ คลอโรพลาสต์สร้าง ATP ได้ก็จริง แต่จะสร้างเพื่อเป็นแหล่งพลังงานนำไปใช้ในขั้นถัดไป เพราะฉะนั้นเป้าหมายไม่ใช่การสร้าง ATP ไปเฉยๆ แต่สร้างและนำไปใช้ในกระบวนการตรึงคาร์บอน ก็คือ carbon fixation หรือที่เรียกว่าเป็นวัฏจักรคาลวิน อันเป้าหมายที่แท้จริงคือการสร้างน้ำตาล สร้างสารอินทรีย์ นั่นคือเหตุผลที่ต้องเกิด light reaction ก่อน แล้วค่อยไปเกิด carbon fixation เพราะ carbon fixation กระบวนการนี้จะต้องใช้พลังงานที่สะสมอยู่ใน ATP แล้วก็ NADPH ที่ได้มาจากขั้นตอนแรก ทีนี้วัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสงคือน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ วัตถุดิบที่ควรจะถูกใช้ก่อนที่ต้องใช้ก่อนก็คือน้ำ ซึ่งครั้งที่แล้วครูพูดกับหนูให้เข้าใจง่ายๆว่าพลังงานแสงใช้ในการทำให้โมเลกุลของน้ำแตกตัว ที่น้ำมันเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์ถ้าโมเลกุลของน้ำแตกตัวก็คือพันธะระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจน พันธะโคเวเลนต์นะคะมันจะถูกสลาย ที่พันธะโคเวเลนต์มีอะไร มีอิเล็กตรอนที่มันใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่เป็นอิเล็กตรอนในโมเลกุลของน้ำมันก็จะกระเด็นออกมา เนี่ยคือการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี อิเล็กตรอนที่กระเด็นออกมาก็จะเกิดกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอน กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนจะเกิดที่เยื่อหุ้มชั้นในของออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม2ชั้นเสมอ กระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนจะเกิดที่เยื่อหุ้มชั้นในของออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม2ชั้นเสมอ หมายความว่าการถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่ไมโทคอนเดรียก็จะเกิดที่คริสตี้ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่คลอโรพลาสต์ก็จะเกิดที่ไทลาคอยด์ get ไหม แต่ว่าถ้าในไมโทคอนเดรียเนี่ยการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเกิดเป็น step สุดท้าย เพราะเป้าหมายคือการสร้าง ATP เป็น step สุดท้าย แต่ในคลอโรพลาสต์การถ่ายทอดอิเล็กตรอนจะต้องเกิดก่อน ก็คือเกิดตั้งแต่ light reaction พอโมเลกุลของน้ำแตกตัว สิ่งที่กระเด็นออกมาคืออิเล็กตรอนและโปรตอน นั่นคือ H บวก สุดท้ายก็จะเหลือออกซิเจน กลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เกิดขึ้น แต่ออกซิเจนเนี่ยคลอโรพลาสต์ไม่ต้องใช้แล้ว ก็เลยปล่อยออกมาได้ เป็นผลพลอยได้ที่ดี เอาไปใช้ในกระบวนการหายใจ แต่ว่าสิ่งที่ยังต้องเก็บไปใช้ต่อใน step ถัดไป คือ ATP กับ NADPH ที่ต้องไปใช้ใน Carbon Fixation ใน Calvin Cycle ต่อไป Carbon Fixation หรือ Calvin Cycle เกิดที่ไหน Cycle ทุก Cycle เกิดที่ของเหลว Krebs Cycle เกิดในของเหลวของไมโทคอนเดรีย Krebs Cycle หรือวัฏจักร Krebs วัฏจักร TCA หรือวัฏจักรซิตริก Citric Acid Cycle Tricarboxylic Acid Cycle คือ Krebs Cycle นั่นเกิดใน matrix ของไมโทคอนเดรีย ในขณะที่ Calvin Cycle เกิดใน stroma ของคลอโรพลาสต์ ถ้าหนูจำการหายใจระดับเซลล์ได้ Krebs Cycle คือตำแหน่งที่เกิดคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุด และคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจระดับเซลล์ เกิดใน matrix ทั้งหมด คือเกิดในขั้นของการสร้างอะซิทิลโคเอและเกิดในขั้นของ Krebs Cycle เพราะฉะนั้นใน matrix ของเหลวของ matrix คือตำแหน่งที่มีการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ของเหลวของคลอโรพลาสต์คือตำแหน่งที่มีการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบ มันเหมือนสลับกันแต่มีบางอย่างที่เหมือนกัน อีสองออร์แกเนลเนี่ยครูถึงได้บอกว่าถ้าหนูเข้าใจอันนั้นหนูจะเข้าใจอันนี้ โอเคอันนี้ครูขอสอนมันหนูเข้าใจอันนั้นนะม.5 ลำบากหน่อยนะ ม.6 เฉพาะคนที่ตั้งใจเรียนนะคะที่ไหว คาร์บอนไดออกไซด์ถูกตรึง เพราะนี่คือวัฏจักรการตรึงคาร์บอน แล้วก็ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล หมายความว่า C กับ O จะถูกยัดไฮโดรเจนเข้าไปจำได้ไหมอันนี้ไฮโดรเจนหลุดออก ถูกยัดเข้าไปใน CO กระบวนการยัดนั้นเกิดหลายขั้นตอน เป็น cycle ใน stroma สุดท้ายสิ่งที่ได้ออกมาคือสารอินทรีย์ คือน้ำตาล นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของการสังเคราะห์ด้วยแสง ATP กับ NADPH ที่ถูกนำไปใช้ในการขับเคลื่อน cycle นี้ มันจะปล่อยพลังงานของมันออกมา พร้อมทั้งอิเล็กตรอนด้วย แต่แล้วตัวมันก็จะกลับไปเป็น NADP บวก เวลาปล่อยอิเล็กตรอนไปแล้ว NADPH กลายเป็น NADP บวก NADP บวกก็จะไปรับอิเล็กตรอนที่ light reaction ได้อีกรอบเพราะ NADP บวกคือตัวหลักที่จะไปรับอิเล็กตรอน และ NADPH คือตัวหลักที่จะไปถ่ายทอดอิเล็กตรอน ในแง่ของม.6 NADP บวกรับอิเล็กตรอนเป็นตัว oxidize NADPH เป็นคนให้อิเล็กตรอนคนอื่น คือเป็นตัว reduce นี่คือปฏิกิริยา redox ม.5 ไม่เข้าใจปล่อยก่อน ต่อไปค่ะ ATP ที่ถูกนำไปใช้ก็จะถูกสลายเป็น ADP บวก PI ก็คือ inorganic phosphate พลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจาก ATP ใช้ในการขับเคลื่อนสิ่งนี้ แล้ววัตถุดิบในการสร้าง ATP คือ ADP กับ PI ก็จะไปประกอบร่างสร้างตัวกลับมาเป็น AT ใหม่ใน light reaction แปลว่าปฏิกิริยาสามารถเกิดวนอยู่ในคลอโรพลาสต์ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาออร์แกเนลส์อื่นเลย เกิดในนี้ได้ทั้งหมด แต่พึ่งพาสิ่งแวดล้อม ก็คือพึ่งพาน้ำที่ได้จากการดูดทางรากและพึ่งพาคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้จากการเข้าทางผักปากใบ เข้าใจภาพรวมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดเพราะรายละเอียดมันจุกจิก ทีนี้การทดลองที่พิสูจน์ว่าสารสีแต่ละชนิดดูดจับพลังงานแสงใดได้บ้าง คลอโรฟิลมีสีเขียว สะท้อนสีเขียวดูดจับสีอื่นได้ แคโรทีนอยด์มีสีส้มแดง สะท้อนสีส้มแดงออกมาแต่ดูดจับพลังงานแสงสีอื่นได้ เมื่อเห็นเป็นกราฟการดูดกลืนแสงของสารสีประเภทต่างๆ คลอโรฟิล A จะขึ้นก่อนจบทีหลัง คลอโรฟิล B peak ขึ้นทีหลังแต่จบก่อน ในภาพรวมคลอโรฟิลที่มีสีเขียวจะไม่ดูดแสงสีเขียว แต่จะดูดแสงสีม่วงน้ำเงินแดงได้ดีเพราะแสงสีม่วงน้ำเงินแดงจึงเป็นแสงที่ถูกนำไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้มาก เพราะคลอโรฟิลทั้ง A และ B ดูดจับ 2 อันนั้น ในขณะที่แคโรทีนอยด์พวกแคโรทีนและแซนโทฟิลเขามีสีเหลืองแดง ดังนั้น peak ข้างหลังจะไม่ขึ้นเลย peak การดูดกลืนแสงของแคโรทีนอยด์จะขึ้นด้านหน้าแล้วก็ขึ้นตรงกลางบ้าง ไม่ขึ้นข้างหลังเพราะเขามีสีนั้น โดยภาพรวมการทำงานร่วมกันของคลอโรฟิล A B และแคโรทีนอยด์ทำให้เรารู้ว่าพลังงานแสงที่ถูกนำไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นอย่างนี้ นี่คือภาพรวมจากการดูดกลืนแสงของรงควัตถุคือพิกเมนต์ทุกชนิดที่อยู่ที่ไทลาคอยด์ของคลอโรพลาสต์ เมื่อกี้เหมือนมีได้ยินเสียงคนจะเข้าหูแว่ว ต่อไป light reaction คือปฏิกิริยาแสงที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมี ทำไมแสงถึงทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีได้ ก็เพราะว่าแสงทำให้เกิดการกระตุ้นอิเล็กตรอนได้ อิเล็กตรอนเมื่อได้รับพลังงานแสงเข้าไป มันก็จะมีพลังงานที่สูงขึ้น เปลี่ยนตำแหน่งจาก ground state คือสภาวะพื้นที่พลังงานต่ำ ไปอยู่ที่ excited state ก็คือที่พลังงานสูง การที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนระดับพลังงานได้ เพราะได้รับพลังงานแสงนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดในคลอโรพลาสต์นะ แล้วยังไง อิเล็กตรอนนี้มาจากไหน อิเล็กตรอนนี้มาจากตัวสารสี มาจากคลอโรฟิล มาจากแคโรทีนอยด์เพราะมันคือสารอินทรีย์ เป็นสารโคเวเลนต์มีอิเล็กตรอนอยู่ที่พันธะเคมีเพราะอิเล็กตรอนตรงนั้นเยอะมาก แล้วมีอิเล็กตรอนตรงอื่นอีกไหม ก็มีอิเล็กตรอนที่โมเลกุลของน้ำซึ่งเป็นวัตถุดิบตัวแรก น้ำมีหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ ในปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสง มันจริงๆแล้วพลังงานแสงมันทำให้อิเล็กตรอนที่สารถูกกระตุ้น แล้วมีพลังงานสูงขึ้นคืออยู่ที่ excited state ผลก็คือพอมันมีพลังงานสูงขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะหลุดออกจากอะตอม หลุดออกจากสารประกอบ พอมันหลุดออกมาก็ต้องมีคนมารับ แล้วก็มีการส่งต่ออิเล็กตรอนไปเรื่อยๆ เพราะอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเป็นอิเล็กตรอนพลังงานสูง สารที่จะมารับก็ต้องมีศีลเสมอกัน คือต้องมีพลังงานสูงเหมือนกัน แต่ถ้าต้องให้ NADP บวกเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย แปลว่าจะต้องมีคนรับก่อน NADP บวก แล้วส่งต่อไปเพื่อลดพลังงานของอิเล็กตรอน เมื่อไหร่ที่พลังงานของอิเล็กตรอนน้อยพอ NADP บวกจะรับไปได้และเกิดเป็นสารที่ค่อนข้างคงตัวคือ NADPH ครูให้หนูมองว่าอิเล็กตรอนคือลูกไฟ เพราะว่ามันมีไฟอยู่ในตัว คราวนี้เรารู้ว่ามันจะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อ NADP บวกต้องมารับอิเล็กตรอน NADP บวกว่าฉันอยากได้อิเล็กตรอนพลังงานสูง แต่ฉันไม่อยากได้แบบไฟลุกขนาดนี้ เดี๋ยวมันจะเผาตัวฉัน เพราะฉะนั้นให้คนอื่นมารับก่อน คนที่มารับอิเล็กตรอนไปก่อน นั่นคือสู้กับไอ้ลูกไฟนี้ได้ แต่เขาไม่รับแล้วมากอดไว้นะ แค่รับไว้แล้วโยน เพราะฉะนั้นพวกพลาสโตไซยานิน พลาสโตควีโนน ไซโตโครมคอมเพล็กซ์อะไรต่างๆ นั่นคือพวกรับอิเล็กตรอนแล้วโยน โยนเพื่อให้อิเล็กตรอนเนี่ยถูกเผาไหม้ไปเรื่อยๆ ให้พลังงานลดลง และเมื่อไหร่ที่มันเป็นพลังงานสูงแต่ไฟไม่ลุกแล้วอะไม่เผาไหม้แล้ว NADP บวกจะมารับไป เป็นตัวสุดท้ายแล้วเกิดเป็น NADPH พูดอีกรอบนะคะ อิเล็กตรอนมาจากไหน มาจากคลอโรฟิลล์มาจากน้ำ แล้วมีการถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆ ผ่านไซโตโครมผ่านพลาสโตไซยานินไซโตโครมคอมเพล็กซ์พลาสโตควิโนนช่างหัวสารเหล่านี้ แต่คนที่มารับอิเล็กตรอนเป็นคนสุดท้ายคือ NADP บวก พลังงานที่ได้จากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนนั้นจะใช้ในการขับเคลื่อนโปรตอน และทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างลูเมน ลูเมนคืออะไร คือช่องว่างในถุงอะถุงไทลาคอยด์มันจะมีช่องว่างอยู่ อีนั่นคือลูเมน จะทำให้เกิดความต่างศักย์ระหว่างลูเมนกับภายนอก เยื่อหุ้ม ครูต้องเปิดรูปให้หนูดูรูปนี้ กลุ่มของสารสีมีอิเล็กตรอน พลังงานแสงทำให้อิเล็กตรอนถูกกระตุ้น ถ้าอิเล็กตรอนได้รับพลังงานมากพอ มันก็จะหลุดออกจากสารสี หลุดออกจากคลอโรฟิลล์ทันไหมครูขอใช้คำว่าคลอโรฟิลล์คำเดียวก่อนนะคะ แต่จริงๆอิเล็กตรอนจะหลุดออกจากแคโรทีนอยด์ก็ได้ พอมาหลุดออกจากคลอโรฟิลล์จะมีคนหลายคนที่มาส่งต่ออิเล็กตรอนตรงนี้ แล้วให้อิเล็กตรอนพลังงานต่ำพอ NADP บวกจะมารับไป แล้วก็เกิดเป็น NADPH พลังงานที่ได้จากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเอาไปใช้ในการเคลื่อนย้ายโปรตอนเสมอ พูดอีกครั้งนะคะ พลังงานที่ได้จากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเอาไปใช้ในการเคลื่อนย้ายโปรตอนเสมอ ในไมโทคอนเดรียก็เป็นอย่างนี้ พลังงานที่ได้จากการถ่ายทอดอิเล็กตรอนที่คริสตี้เอาไปใช้ในการเคลื่อนย้ายโปรตอนให้ไปอยู่ที่ intermembrane space ในขณะที่พลังงานที่ได้จากการเคลื่อนย้ายอิเล็กตรอนบริเวณที่เยื่อหุ้มไทลาคอยด์เนี่ยคือเยื่อหุ้มชั้นในของคลอโรพลาสต์เนี่ย จะเอาไปใช้ในการเคลื่อนย้ายโปรตอนจากสโตรมา มาไว้ที่ลูเมนคือที่ช่องว่างในถุง พอมีการสะสมของลูเมนที่ช่องว่าง มีการสะสมของโปรตอนที่ช่องว่าง สังเกตนะ โปรตอนจะสะสมที่ช่องว่างเสมอ ในไมโทคอนเดรียโปรตอนสะสมที่ช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มชั้นนอกกับเยื่อหุ้มชั้นใน ในไมโทคอนเดรียโปรตอนสะสมระหว่างเยื่อหุ้มชั้นนอกกับเยื่อหุ้มชั้นในนั่นคือ intermembrane space แต่ว่าในคลอโรพลาสต์โปรตอนสะสมในช่องว่างข้างในลูเมน ช่องว่างเสมอ และทำให้เกิดความต่างศักย์ การที่โปรตอนสะสมอยู่บริเวณในลูเมนทำให้ตรงนี้คือศักย์สูง เขียนไว้นะคะศักย์ไฟฟ้าสูง ในขณะที่ในนี้มันคือการถ่ายทอดอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนกองอยู่ที่ฝั่งสโตรมา มันเป็นลบ ผลก็คือในลูเมนเป็นบวก ในสโตรมาเป็นลบ ความต่างศักย์ตรงนี้จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของโปรตอนผ่านโปรตีนที่เยื่อหุ้มที่ชื่อ ATP synthase นี่คือโปรตีนที่เป็นเอนไซม์ เขียนตรงนี้ว่า ATP synthase เมื่อไหร่ที่โปรตอนผ่าน ATP synthase จะทำให้เกิดการสร้าง ATP เสมอ เราสังเกตว่า ATP เกิดฝั่งสโตรมาด้วยนะคะ การที่ ATP เกิดฝั่งสโตรมาดียังไง ATP ต้องเกิดฝั่งสโตรมาค่ะครูขอโทษนะ ยิงครูเตรียมไฟล์รวมไม่หมดรูปเหล่านี้ แต่พอมันต้องดับแล้ว refresh ใหม่ ไม่มีอะไรเหลือ กูก็เลยกดย้อนไปย้อนมา ATP ที่เกิดฝั่งสโตรมา ก็จะได้ใช้ในคาวินได้อย่างสะดวก เนี่ย การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเนี่ย มันเกิดที่เยื่อหุ้มก็จริง แต่ต้องเกิดฝั่งสโตรมา และทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายโปรตอนเข้ามาสะสมในลูเมน คือในถุง แล้วก็ไปเกิด ATP ที่ฝั่งสโตรมาใหม่ ระวังรายละเอียดเหล่านี้นะคะ เขาสามารถทำให้หนูงงได้โดยการพูดว่าใครเกิดฝั่งไหน แต่ฟังครูให้ดีนะ ถ้าหนูเข้าใจกระบวนการ เข้าใจระบบ ATP ไปเกิดในลูเมนไม่ได้ ATP ไปเกิดในลูเมนแล้วเก็บในถุง เอาแล้วอีนี่รออยู่อ่ะ ต้องแหวกถุงออกมา ไม่ใช่ลูก มันต้องเกิดที่เยื่อก็จริง แต่ไม่ใช่ภายในถุงนะต้องเกิดนอกถุง ก็คือเกิดในสโตรมานี่แหละ มันจะได้วนมาใช้อย่างนี้ได้ครูถึงบอกว่าต้องเข้าใจรูปนี้ ไม่รู้ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า ม.6 ควรจะเข้าใจเรื่องตัว reduce ตัว oxidize นะคะ เพราะเรียนไปหมดแล้วม.5 ลูก ตัว NADP บวก คือตัวรับอิเล็กตรอน การที่มันเป็นบวกแปลว่ามันขาดอิเล็กตรอนอยู่ ไอออนบวกคือขาดอิเล็กตรอน ทุกคนต้องเข้าใจคำนี้ เพราะนั่นเรียนแล้วในเคมีม.4 พอไอออนบวกขาดอิเล็กตรอน มันได้อิเล็กตรอนเข้าไป มันก็จะเป็นกลาง สรุป NADP บวกคือตัวรับอิเล็กตรอน NADPH คือมีอิเล็กตรอนอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้ว นี่คือตัวให้อิเล็กตรอนม.5 ต้องเข้าใจรูปก่อนนะคะ ต่อไป NADP บวกที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนเขาเรียกตัว oxidize oxidize รับ NADPH ที่มีอิเล็กตรอนอยู่ในตัวและสามารถให้อิเล็กตรอนในวัฏจักรคาลวินได้ เขาเรียกตัว reduce อัน NAD บวกคือ oxidized form รูปรับอิเล็กตรอน NADPH คือ reduced form คือรูปให้อิเล็กตรอนจำฟอร์มก่อนนะคะ ปฏิกิริยา reduction กับ oxidation เนี่ยม.5 ยังไม่เข้าใจหรอก แต่ม.6 อ่านเองนะคะ เข้าใจได้แล้ว โอเค นี่คือ light reaction ในภาพรวม เกิดที่เยื่อไทลาคอยด์การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเกิดที่เยื่อฝั่งนอกก็คือฝั่งสโตรมา โปรตอนย้ายมาสะสมข้างในถุง โปรตอนเคลื่อนที่ผ่านเยื่อหุ้ม เกิดการสร้าง ATP ที่ผิวนอกถุง เพื่อให้ ATP ไปทำงานใน Calvin Cycle ได้สะดวก เขียนว่าในถุงกับนอกถุงไว้ด้วยค่ะ ลูเมนคือในถุง สโตรมาคือนอกถุง แต่ทั้งหมดอยู่ภายในคลอโรพลาสต์ พวก QR code เหล่านี้มันก็จะเป็นอนิเมะต่างๆ ให้หนูดูนะคะ โอ้ย หมดเวลา จริงๆ สิ่งที่เข้าใจยากอีกหนึ่งอย่างคือคำว่าระบบแสง ระบบแสงคือภาษาอังกฤษใช้คำว่า photo system photo system มันจะมีตัวย่อว่า PS เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจะมี PS1 PS2 PS1 คือ photo system 1 PS2 คือ photo system 2 อะไรคือ photo system Photosystem คือ กลุ่มของสาร กลุ่มของสารอะไรบ้าง กลุ่มของ pigment ทั้งหมด คลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แคโรทีน แซนโทฟิลที่มันอยู่รวมกัน ฝังอยู่ในโปรตีนที่เยื่อไทลาคอยด์ แปลว่าระบบต้องประกอบด้วยโปรตีนขนาดใหญ่ โปรตีนขนาดใหญ่นี้จะเป็นที่ฝังของ เอาใหม่ ใหญ่สุดคือเยื่อไทลาคอยด์ บนเยื่อไทลาคอยด์เข้าใจคำว่าเยื่อไหมเยื่อมันจะมีลิพิดกับโปรตีน เยื่อจะมีลิพิดกับโปรตีน เนี่ยเยื่อนี้คือเยื่อไทลาคอยด์ โปรตีนแทรกอยู่เยอะ ทีนี้โปรตีนที่มันมีความซับซ้อน มีพวกคลอโรฟิล มีพวกแคโรทีนอยด์ฝังอยู่ในโปรตีนอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกทั้งหมดนี้ว่าระบบแสง ทั้งหมดนี้คือระบบแสง สรุประบบแสงคืออะไร ระบบแสงต้องอยู่ที่เยื่อไทลาคอยด์เป็นโปรตีนที่อยู่ที่เยื่อไทลาคอยด์ในโปรตีนขนาดใหญ่นี้มีสารสีอยู่หลายชนิด มันถึงได้เรียกว่าเป็นระบบ เพราะมันมีหลายอย่าง นั่นคือความหมายของระบบแสง ทีนี้พอมันมีสารสีหลายอย่างจำได้ไหมคะ แสงทำให้อิเล็กตรอนที่สารสีหลุดออก พอแสงทำให้อิเล็กตรอนที่สารสีหลุดออก แปลว่าก็จะมีอิเล็กตรอนที่กระเด็นออกมาจากทั้งคลอโรฟิล A คลอโรฟิล B แซนโทฟิล แคโรทีน หลุดกันมาเต็มไปหมด อิเล็กตรอนที่กระโดดกระโดดอยู่เต็มไปหมด แต่มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นคลอโรฟิล A ที่เป็นคลอโรฟิล A โมเลกุลพิเศษ คลอโรฟิล A โมเลกุลพิเศษเนี่ย มันจะเป็นศูนย์กลางของปฏิกิริยา คลอโรฟิล A โมเลกุลพิเศษ ขีดเส้นใต้คำว่าโมเลกุลพิเศษ คลอโรฟิล A มีหลายโมเลกุล คนที่ไม่พิเศษก็ทำตัวเหมือนคนอื่น คือเที่ยวโยนอิเล็กตรอนเล่นเหมือนชาวบ้าน แต่คนที่พิเศษเป็นศูนย์กลางนี่หัวหน้า reaction center คนนี้ตัดสินใจว่าจะปล่อยอิเล็กตรอนนี้ออกไปได้หรือยัง reaction center เป็นคนตัดสินใจว่าจะปล่อยอิเล็กตรอนออกไปได้หรือยัง ปล่อยไปไหน ปล่อยไปให้ NADP บวกได้ยัง เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาจาก photosystem ต้องมาจากการตัดสินใจของคลอโรฟิล A โมเลกุลพิเศษ แต่พลังงานแสงทำให้เกิดการหลุดออกของอิเล็กตรอนจากโมเลกุลใดก็ได้ แต่หลุดออกไปพ้นระบบแสงไม่ได้ถ้าคลอโรฟิล A ไม่อนุญาตกูใช้คำนั้นนะ เพราะมันคือ reaction center สารสีอื่นๆที่เป็นคนธรรมดาที่ส่งอิเล็กตรอนให้คลอโรฟิลเอโมเลกุลพิเศษตัดสินใจเนี่ย สารสีอื่นๆที่ธรรมดาเนี่ย ส่งอิเล็กตรอน มาให้ reaction center ตัดสินใจในเขาเรียก antenna antenna แปลว่าเสาอากาศ ก็โยนโยนไปตัวเองไม่ได้อะไรไม่ได้ซีเรียส แต่คนที่ปล่อยอิเล็กตรอนออกมาจริงๆ คือ reaction center คือศูนย์กลางของปฏิกิริยาซึ่งเป็นคลอโรฟิล A โมเลกุลพิเศษ ไม่ใช่ A บ้านๆ โอเคนะ และเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อว่าอะไรคือระบบแสงหนึ่งและอะไรคือระบบแสงสอง ครูให้หนูดูคลิปเพื่อหนูจะได้ตั้งหลักได้ว่าชีวิตต้องเจอกับอะไรแบบนั้น ซึ่งยังไม่เคยเจอ หมดเวลา แต่ไม่ได้วันนี้มีสองคาบ จบแน่ ทั้งสองอัน แต่ยังจำไม่ได้แน่นอน <laughs> แต่จะพยายามให้เข้าใจ โอเค หวังว่ามันจะไม่ refresh วันละหลายรอบนะคะคอมนี้